อยากมีงานเพิ่มก็ต้องเพิ่มคนรู้จักก่อน ก่อนที่เรานะคะจะมีงานเข้ามาเนี่ยค่ะ คนน่ะคือสิ่งที่สำคัญที่จะมาใช้บริการกับเราใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราค่ะอยู่ในเขตพื้นที่ที่เราอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้จักแต่เขตในชุมชนที่เราอยู่อะค่ะจำนวนคนก็อาจจะน้อย ในช่องทางของโซเชียลนะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้คนนะคะ รู้จักเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ ใครที่ยังไม่เคยโปรโมตตัวเองหรือว่า present ตัวเองนะคะ ผ่านผลงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ดูหรือว่าโชว์ผลงาน before after นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่จะทำให้คนนะคะ รู้จักเราเพิ่มค่ะ ในการที่เราทำช่องทางของโซเชียลนะคะ ข้อดีก็คือมันไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แน่นอนทุกคนนะมีโทรศัพท์อยู่กับมือเนาะมีอินเทอร์เน็ตเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นเราใช้ช่องทางนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์เลยค่ะ เวลาที่เรานะคะ ทำคลิป present อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะได้ยอดจาก คนที่เขามาดูเรานะคะ แล้วคนเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะอาจจะมาเป็นลูกค้าเราก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะบอกต่อก็ได้ค่ะ ว่าเรานะคะทำอะไรที่ไหนค่ะ เราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่เคยทำนะคะ ในช่องทางของโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ผลงานหรือว่าโพสต์ในแบบที่อันนะคะกำลังสื่อให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็คือ ทำคลิปนะคะโปรโมทเนาะเพื่อที่จะให้คนค่ะได้รู้จักเราก็ให้เริ่มต้นทำนะคะ ทุกอย่างค่ะมันมีจุดเริ่มต้นเสมอนะคะ ในตอนแรกเราอาจจะมีความแบบยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะ เราจะพูดเราจะอะไรแบบนี้เราก็มีความแบบประหม่าไม่กล้านะคะ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวรอให้เราเก่งก่อนเดี๋ยวรอให้เราเป็นกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยทำนะคะ เพื่อนๆอย่ารอเวลานะ ทุกอย่างค่ะ มันมีต้นทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่เรารอก็เหมือนกัน ถ้าหากเรารอความพร้อมค่ะ วันไหนล่ะที่เราจะพร้อม พรุ่งนี้เหรอ ปีหน้าเหรอ หรือ2ปีหน้าเหรอ ทุกอย่างค่ะ มันถูกระยะเวลาค่ะ ดึงยืดออกไป แล้วช่วงเวลาเนี้ยเราก็จะสูญเสียไปเปล่าๆนะคะ ฉะนั้นค่ะ เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ใช่จะเริ่มพรุ่งนี้วันมะรืนหรือปีหน้าค่ะ ให้เริ่มจากวันนี้เลยค่ะ ทดลองเลยค่ะทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าสิ่งไหนที่เราควรจะปรับปรุงนะคะ ทุกอย่างอ่ะเราไม่ต้องไปหวังความ perfect ค่ะ มันความ perfect เนี้ยถ้าเกิดว่าเราค่ะมัวแต่รอนะคะ เราจะยังไม่ทำมันสักที เพราะเรารอว่าเดี๋ยวเราพร้อมเราค่อยทำก่อนทำตั้งแต่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวความพร้อมนะคะ มันจะค่อยๆมาเองค่ะ ทุกๆอย่างนะคะ อันอยากให้เพื่อนๆเริ่มต้นทำนะก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ มีระยะเวลากำหนดเนาะยิ่งถ้าหากเราค่ะยังไม่เริ่มต้นทำตอนนี้ คนก็จะรู้จักเราเนี่ยค่ะ มันก็ทิ้งระยะเวลาห่างไปอีกค่ะ ฉะนั้นนะเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลย คืออันอยากจะแชร์จากประสบการณ์ของตัวเองเนาะคืออย่างอันเองค่ะ อันก็ไม่ใช่คนที่กล้าแสดงออกมาก่อนนะคะ อันก็เป็นคนนึงที่โคตรใจขี้อายเลย แล้วก็มีความประหม่าเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้อันนะคะเริ่มแบบออกมาทำนะคะ แล้วก็พยายามฝึกฝนค่ะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง ถามว่าทุกวันนี้อันทำได้ดีที่สุดไหมก็ยังไม่ค่ะ แต่ว่ามันคือดีที่สุดณวันนี้ที่เราจะทำได้ ในอนาคตอันคิดว่าตัวอันเองค่ะ ก็จะทำได้ดีกว่านี้นะคะ ก็เพื่อนๆนะอันเป็นกำลังใจให้นะคะ พยายามค่ะที่จะโปรโมท present ตัวเองรับรองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่เราเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นค่ะ งานก็จะเข้ามานะคะ ก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เป็นที่รู้จักของทุกคนนะคะ ก็ทดลองทำดูค่ะ เชื่อว่า คนที่ได้เอาวิธีการนะคะ ไปปรับใช้นะคะ จะได้ผลอย่างแน่นอน แล้วก็ได้ประโยชน์กับตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ